สวัสดีครับ มาก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวภาคค่ำ ก๋วยเตี๋ยวผสมดูกหมูกับเนื้องัว ผักมีบ่หลายครับสิมีโหระพาผักกะหล่ำกับบักพริก กับกะปิเด้อเอากะปิมากินนำ มันเซาร้อนแล้ว ได้การอยู่ ใส่ผักกะปิไหม ผมได้ปรุงมาเด้อครับนี่ ปรุงรสชาตินี่นะใส่บักพริกหลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิเผ็ด แต่เก่ากินก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีบักพริกเผาเนาะบ่แม่นบักพริกเผา เขาเอิ้นอิหยังว่าพริกจี่มันจั่งสิแซ่บ นี่กะปิครับ กินกะปิสุดยอดเลย เป็นเอกลักษณ์มาก ทีเดียวเชียว กินอย่างอื่น สุดยอดเลยนี่ครับเทกากหมูลงพอกินนะครับ เทหลายบ่ได้มันสิกินบ่หมด โอ้นี่แหม เนื้อไหม นี่ หาบ่ยากครับ อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ บ่แม่นหมดคู่เด้อครับหมดพญาแถน หมดคู่มันเว้าดูซะเหลือเกิน น้ำสุดยอดเลยรสชาติน้ำเนี่ย ป๊าดดิบมับ ก๋วยเตี๋ยวภาคค่ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กะหล่ำกรอบๆ เนื้อ ทั้งเนื้องัวใส่ทั้งเนื้องัวเนื้อหมูครับผสมกันกระดูกหมู กับเนื้องัว อันนี้เขาเอิ้นเส้นน้อย เส้นเล็ก แม่นบ่วะมันเล็กเนาะ อืม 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 พระ ลืมเห็นบักทั่วโอ้บักทั่วมันดีมันดีทั่วพี่ บักทั่วจิ้มกับปีแซ่บคือกันเนี่ยครับ อืม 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 โอ้โหเด่นใส่ตาซะเนาะ เกือบแล้วเกือบแล้ว อืมอืม อืม อืมพูดน่ะกระดาษเช็ดชู่ เช็ดปากด้วยความปราณีต อืม มีน้ำเย็นแซ่บๆก็สิดีเนาะ อืม อืม หมดคู บ้าสุดยอดเลยอยากกินหยังก็ได้กิน อืม แซ่บอยู่ครับบ่ได้กินเมนูนี่โดนส่วนมากบ่ค่อย บ่ได้ถ่ายเดะล่ะก๋วยเตี๋ยว อืม กระดูกหมูเปื่อยๆ โอ้ย แหนเท่านั้นตัวถ่ายหยัง แสบตาไฟ ผมสิบ่แหนหมดนะครับ เพราะว่าผมจ่งไว้ซะ ให้บักเสือกินนำ อยู่ต้นมัน บักเสือคือหมาผมนี่แหละ นี่ จ่งเนื้อไปมันนำครับ แบ่งกันกินครับ สัตว์โลก มันบัดสิว่าเดะล่ะ จ่งไว้แต่กระดูกเนื้อมันบ่จ่งให้มันสิจ่ม มีทั้งหมามีทั้งแมว แมวสงสัยสิอิ่มแล้วล่ะ มันไปกินหนู เออคล้ายๆตั้งชื่อแมวว่าบักทอมเนาะ ทอมแอนด์เจอรี่ ถั่วก็กรอบ มีหมาอยู่สองตัว ตัวหนึ่งตาย มันถูกรถตำ ก็อยู่ใกล้ทางเนาะก็แล่นออกไปเนาะ ฮอดจังหวะตายมันก็ตาย เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มีตอนอีกนะ แหนเมิดบ่ได้ครับอยู่ต้นหมา ที่แรกก็บ่ฮักมันดอก เพราะว่าคิดว่ามันเป็นภาระ แล้วมีคนมาสอนผม แต่ว่ามันผมก็บ่ได้ว่าผม บ่ฮักสัตว์ดอกผมฮักอยู่ผมฮักในเวอร์ชันผม เพียงแต่บ่แสดงออกซื่อ แต่ว่ามันก็เป็นสัตว์ก็คือว่าเนาะ บ่อยากห่วงหลายนะเผื่อมันเป็นอิหยังมาคิดนำมันบัด คิดหลายก็ เจ้าของก็เป็นทุกข์จั่งซี้แหม ก็เลยบ่ค่อยอยากเลี้ยงอิหยัง ให้เขาดำเนินชีวิตของเขาเองหมา เพราะว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่เป็นหยังดอก ว่าคนฮักมันก็ฮักฮักหลาย พอเว้านำหมาแล้วเขาก็จ่ม สิเว้าจั่งใดเว้าคนละภาษาเนาะ เห็นบ่ ภาษาสองออกมาเนาะ ขนาดบ่เว้านำหมาเนาะ เอ้า คือเว้าว่ากลับมาเรื่องหมาได้วะ แซ่บอีหลี โอ้ย ก็อย่าเล็มคักหลาย หมาสิบ่ได้กิน เออ เดี๋ยวเซาอยู่ พอแล้วล่ะ คือต้นหมา โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมบ่ได้เฮ็ดเลย คลิปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมสิบ่ค่อยเฮ็ด เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันต้องยกให้ช่องลูกอีสานครับ เล่นกินเที่ยว ไอ้หนู พี่บ้าน่ะกินเผ็ดบักคักเด้อนั่นก็ได้ แต่ว่าส่วนมากคลิปลาวมันมีแต่ก๋วยเตี๋ยว นะ บ่ว่ากันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ เอาละ